เอา
พึ่ง
กับ
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
เอามาเร็วเบี้ย
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าเหมือนเดิมนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง CS2 นะครับเพื่อนๆ ก็ฝากพวกมึงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมกิเลนนะครับเพื่อนๆเห็นเกมใหม่แล้วนะในกลุ่มเกมใหม่กำลังมานะครับในกลุ่มเลย เดี๋ยวไปเจอในช่องหลักดีกว่านะตอนเที่ยงมาเจอกิเลนในช่อง CS2 กันก่อนนะครับ วันนี้มาด้วยทุน 700 กับ 4 บาท จะเล่นแบบไหนวิธีไหนตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกม ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรก็เป็นกลุ่มพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนเทคนิคอะไรประมาณนี้ เหมือนใครเล่นเกมไหนแตกมาหรือได้เทคนิคดีๆมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับมาพูดคุยในกลุ่ม แลกเปลี่ยนเทคนิคนั่นเองนะครับเพื่อนๆดีกว่าพวกมึงเล่นคนเดียวอย่างแน่นอน แต่หลักๆนะครับจะมีสมาชิกแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับ จากเดิม 6 รอบกลายเป็น 7 รอบแล้ว ก็คือแจ้งเวลาเกมแตกนะครับ แต่มันก็ไม่ 100% นะครับเพื่อนๆ ของแบบนี้มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาเลย ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ มาอยู่เกมหลักนะครับ รอบที่แล้วทุน 300 กบทงมา โอ้โห คอมโบทีครึ่งกระดาน ไอสัตว์อย่างมันเลยรอบที่แล้ว ช่วงนี้ก็กิเลนน่าจะมานะในกลุ่มก็แตกกันดีเลยนะครับ มาไป bet 5ก่อนนะครับพวกมึง ต้องเปิดเทอร์โบเท่านั้น เกมนี้ยังไงกูก็ไม่ซื้อนะครับเพื่อนๆ ปั่นเท่านั้นนะกิเลน แต่มันไม่ใช่สไตล์ที่จะแตกแบบ มโหฬารนะเกมกระดานกว้างๆเงี้ย ได้ประมาณ 50% ถือว่าเยอะเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเกมกิเลน ถ้าอยากแตกหนักไปเล่นนู่นนู่นคีโอไอแปะนู่นนะครับเพื่อนๆ แต่เกมนี้ผมว่าไม่ยากนะครับ ดูรายจ่าย คอมโบโอก็ 2-3 ชุดนี้ปรับ bet ขึ้นเนี่ยยังไง ก็มานะครับ เพราะกิเลนข้อดีเนี่ยคอมโบวิ่งถึงครึ่งกระดานบางที เลือกได้เลยนะ เดี๋ยวไล่ bet กันก่อนมา bet 10แล้วตอนนี้ 10ยังไงลูกคิว Y2 นี่ถ้า Y พู ยังไงต่อ scatter 3อ้าวลุ้นฟรีแล้ว อ่ะผักกาดมาไหม ถ้าลุ้นสัก2ช็อตนั้นน่าจะมานะพวกมึง อ่ะเห็นไหม ตกตัวสุดท้ายเลย free game มา4ตัว บวก2บวก1โอ้โห ไอสัตว์ตัวคูณแม่งไม่มีเลย หมุนล้วนๆ มา12หมุนคูณ1นะครับ โอ้โห ไม่มีตัวคูณเลย ขาดเคช่อง3อ้าวเคมาจากนี้โอ้บวกในอีก1นะครับ มา11หมุน 10มาก่อน ยังไง J กับ K โอ้โหไม่ลง อ่ะ Y 1โอ้โห พอไม่มีตัวคูณนี่แปลกๆเลยนะครับเพื่อนๆ เกมแม่งมันจะไม่โหดนะไม่มีตัวคูณเนี่ยเอาบวกอีกหนึ่งเอาเข้าไป Y 1 Q 10ได้ไหม อันนี้มากระถางทุบมาก่อน60โอ้โหกระถางทุบไม้แค่3ตัวเองเมื่อกี้3แถว จ่ายแพงมาก136คูณ8เหลือ7หมุนอ่ะคูณกำลังสวยเลยตอนนี้ อยู่ที่แม่งจะนิ่งหรือว่าจะชายนะ <laughs> ถ้านิ่งนี่ก็จบอ้าว10มา64แล้ว คูณ9 A ไหลต่อ27โอ้โหไอ้สัตว์เบามากๆโอ้โหเลย10หมุนแต่ตอนนี้คูณสวยอยู่คูณ10บวก1มา3หมุนมาเพื่อนขอตัวแรงหน่อยดิโอ้โหตอนนี้เบาจัดเลยอ้าว180หัวเงิน วาย ต่อไหม ขา10ช่อง3เชื่อมหน่อย24ขาเจช่อง2 468มา ลงมาเมกานะครับโอ้โหกว่าจะโผล่ อีกหมุนนึง งามๆหน่อย โอ้โหอ่ะได้อยู่ สัตว์นึกว่าไม่ได้156 10 10แล้วเพื่อนช่อง3ก็สไตล์เบสิกนะครับกินเลนด้วย15หมุนเลยบวกดีมาก888โอ้โห หมุนดีมากเลย15เลยโหจะได้คูณสัก2สัก3นะกำลังสวยเลย รอบนอกมาดีไหม โอ้ ปรับ bet ขึ้นดีกว่านะครับเพื่อนๆ bet 10เริ่มไม่จ่ายแล้วเอาคิวนี่ต้องให้วายพูดแบบนี้กิเลน เอา J กับ Q รอสวยๆก่อน ยังไงเพื่อนโอ้โห เริ่มไม่โผล่อีกแล้ววายนะ อ่ะผักกาดยังไงต่อ 10วาย2แถว5ตัวยังไงชุดนี้ โอ้โหโอ้โหนึกว่าจะไม่มีตัวเชื่อม โอ้ดอกนี้ยังไม่หยุดเอมาอีกหนึ่ง นี่อะไรกินเลนนะครับมึง <laughs> คอมโบแม่งอย่างมันเมื่อกี้โอ้โหวาย2ชุด จบที่861ถอยเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆก็สไตล์กิเลนนะมันไม่ได้แตกแบบแตกแบบเวอร์นะถ้าแตกหนักไปเล่นไอแปะเล่นคิโอนะครับเพื่อนๆก็วันนี้เข้าฟรีไวมากเบสิบ จ่ายมาเท่าไหร่ 1,500 แล้วก็ได้ รอบนอกมาอีก1ชุดนะครับ 1,800ถอยได้ถอยนะครับ ช่วงนี้ PG แข็งมากๆนะครับเพื่อนๆสำหรับกิเลนบวกเกิน 50% แล้วถือว่าเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆทุน700ตอนนี้ 1,800 กำไรประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ